ตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาโซดาไปล้างแผลนะคะ เอ่อแผลโซดาเหมือนเป็นสิวนะคะแล้วแบบแตกนะคะ ตอนนี้ลุงคิดก็กำลังจะพาไปคลินิกพาไปนั่นแล้วค่ะเมื่อเมื่อวานแล้ววันนี้หมอก็ต้องการล้างแผลอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะเมื่อวานนี่ค่ะมันแตกค่ะ มันแตกทีนี้หมอก็จะขอดูสองสามวันนะคะก็จะไปดูว่าแผลมันจะแห้งไหมถ้าไม่แห้งยังไงนะคะคุณหมอก็จะเช็คอีกทีว่ามันเป็นอะไรแต่จริงๆตอนนี้คุณหมอว่ามันไม่มีเอ่ออะไรที่เป็นเอ่อ น่าน่าห่วงนะคะอาจจะเป็นแค่สิวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหมาอายุเยอะจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องเอาไปเช็คเรื่อยๆนะคะ คิดก็ ซีเรียสไหมโซดา sick again
อันนี้นิดหน่อย
อืม นี่นะคะ เราก็มา โรงพยาบาลนี้นะคะตรงนี้เลย โอเค ตอน อ่ะ take โซดา inside เลย ไปโซดาไปล้างแผลนะลูกโอ้ยอย่ากลัวอย่ากลัว เขากลัวค่ะไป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 ลูกกลัวอย่ากลัวหมอลูกเดี๋ยวกลัวหมอเดี๋ยวไม่หาย ก่อนนะคะน้องโซดา ก็เข้าไปล้างข้างในนะคะ โซดากลัว นางกลัวค่ะน่าสงสารนะนางกลัว โซดาจะออกมาอย่างเดียวเลยค่ะ นางกลัวค่ะ น่าสงสารนะ เออ นางกลัว นางกลัว ล้างแผลลูก <laughs> นางกลัว <laughs> เออ โอเค ล้างแผลเสร็จแล้วนะคะ จะกลับละ แป๊บเดียวค่ะ แค่มาล้างแผล แผลแห้งนะคะ แผลแห้งลงเร็วมาก ไม่ เอ่อ แห้ง แห้งลง คุณหมอบอกว่าพรุ่งนี้ให้มาอีก เพราะว่ามา มา มันเป็นเหมือนเม็ดสิวนะคะ เขาบอกว่าเป็นเหมือนเนย เนยแข็ง เหมือนเป็นไขมันแบบแข็งนะคะ เป็นหัวเขาก็บีบออก แต่ไม่ได้เป็นอันตรายอะไร แบบบางทีก็ไปข่วนไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย โซดาเขาชอบวิ่งเนาะ ก็จะเป็นขึ้นมานะคะ แต่ไม่ ไม่ ไม่ได้มีอันตรายอะไร และอีกอย่าง แต่แรกหมอเขากลัวว่าจะเป็น เอ่อ ร้ายอะไรอย่างงี้นะคะ แต่นี่มันแห้ง มันแห้ง เพราะว่าเมื่อวานนี้มาเจาะใช่ไหมคะ แล้วมันไม่ใช่มาเจาะมันแตก คือโซดาเอาเหมือน เหมือนมันเป็นเหมือนเม็ดสิว แล้วทีนี้ โซดาก็คล้ายๆกับว่า ไปอ่ะ ไป ไปเอาไปถูกับผนังค่ะ มันเลยแตก พอตื่นเช้ามาก็เลยเลือดติดผนังแล้วลุงคริสก็ ก็เช็ดออกนะคะ ลุงคริสก็เช็ดออกแล้วทีนี้เป็นไงโซดา เฮ้ยกลัวหมอเหรอเลือกกลัวหมอเหรอ หนูกลัวหมอ โอเค เดี๋ยวป้าเล่าให้ฟัง โอเค ก็ ก็คือ สรุปแล้วมันเป็นเหมือนอ่ะ เป็นสิวนะคะ มันสิวก็ไม่ใช่ค่ะ คุณหมอบอกนะคะ เป็นเหมือนไขมันที่เป็นเหมือนเนยนะคะ เป็นเหมือนเนยแล้วมันทำให้เป็นหัวขึ้นมา แล้วทีนี้พอน้องหมาเขาคันเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไปถูกับผนังอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้แตกนะคะ ก็ ก็มา จริงๆคุณหมอบอกว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดมันไม่แห้งแสดงว่ามันต้องเป็นอย่างอื่นละ นะคะ ก็พอดีมันแห้งนะคะ มันแห้ง มันเป็นปกติของหมาอายุเยอะเขาว่าอย่างนี้นะคะ หมาอายุเยอะเปอร์เซ็นต์จะเป็นแบบนี้จะเยอะขออย่าให้เป็นเนื้อร้ายเลย คือพอ พอเป็นแบบนี้มาล้างแผล อ่า มันก็จะแห้งไปก็จะหายไปนะคะ ก็คือสรุปแล้วก็คือให้มาดูพรุ่งนี้อีกที แล้วพรุ่งนี้ถ้ามันยังแห้งอีกนะคะ แห้งลงทุกวันเนี่ย ก็จะมาเว้นวันมานะคะ ก็มาล้างแผลจน จนกว่าจะดีขึ้นนะคะ ก็ ตอนแรกอะคุณหมอก็จะให้ใส่อ่าอลิซาเบธเนาะ คุณหมอที่นี่เขาก็เรียกอลิซาเบธค่ะ นี่ก็ยังขำเลยนะ นะคะเขาเรียกอลิซาเบธอะไอ้ที่ครอบอ่าหัว เป็นบานนะคะ เพราะว่าจริงๆค่ะ หนังอลิซาเบธเขาอ่าเป็นบานจริงๆอะดูได้เลยนะคะ อลิซาเบธที่หนึ่งอะเขาใส่แบบนั้นจริงๆค่ะ เป็นตรงคอแล้วบานขึ้นไป เขาก็เลยเอามาเรียกกันนะคะ อลิซาเบธ ใช่ไหมด็อกเตอร์ก็ say อลิซาเบธใช่แล้วก็บอกอลิซาเบธตอนนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะลุงคริสก็จะมาสั่งอะไรนะ
Yeah, Elizabeth.
พิซซ่า
Pizza, eleven twelve.
เออฮะคือคือเอาโซดาไปหาหมอไม่ถึงสามนาทีนะคะล้างเสร็จแต่เราต้องมานั่งรอพิซซ่า one hour ใช่ไหม wait พิซซ่า one hour ป่ะ
My plan.
เออแฟนลุงคริสนะคะก็ นะคะก็ใครที่ห่วงอ่ะลงไปเลยใครที่ห่วงอ่ะโซดานะคะก็ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีงั้นก็จะได้เป็นอ่ะ
Okay, let's go.
เอาโซดามาล้างแผลแล้วทีนี้ก็ถ้ามันแห้งก็จะเว้นวันมานะคะก็มาอัปเดตนะคะโซดาก็ประมาณนี้นะลุงคริสรอ โอเค นี่ค่ะคริสก็ให้ลุงคริสเข้าไปสั่ง ไปสั่งพิซซ่า ก็ตอนตอนนี้นะคะหลังจากลุงคริสเข้าไปสั่งเสร็จนะคะ เขาก็เชิญนะคะเก้าอี้พิเศษนะคะด้านนอกเลยนะคะแล้วก็ให้อ่าเบอร์มานะคะ โอเคไหม <laughs> เออ special ก็บอกโกนหนวดเลยนะคะ <laughs> ครึ้มครึ้มค่ะครึ้มครึ้มเหมือนฝนจะตกค่ะโซดาก็ให้รออยู่ข้างใน ไม่แน่ใจที่โซดาเป็นเหมือนไขมันนั่นเออเขาเป็นเพราะว่า กินอ่ะกินพวกเนื้อสัตว์มากไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อืม